ผู้ป่วยหญิงหกล้มสะโพกหักแต่เรื่องมันมีอยู่ว่าในขณะที่ผมทำการผ่าตัดสะโพกของผู้ป่วยรายนี้ผมตกใจมากครับผมและทีมเนี่ยถึงกับต้องหยุดการผ่าตัดเพราะว่าคนไข้ทำท่าเดิน
คนไข้ทำท่าเดิน
สวัสดีครับผมหมอเกรียงศักดิ์ครับผมเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านข้อเข่าแล้วก็ข้อสะโพกนะครับ ผมจะเล่าเคสนี้ให้ฟังครับเป็นผู้ป่วยหญิงสูงอายุมีภาวะกระดูกพรุนหกล้มครับหลังจากหกล้มนะครับก็พบว่ามีปัญหาเรื่องข้อสะโพกหักแล้วก็เคลื่อนครับซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยมากๆครับผมเคสนี้นะครับได้รับการรักษานะครับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับวิธีการรักษาเป็นวิธีการรักษาที่ถูกต้องนั่นก็คือทำการผ่าตัดเปลี่ยนเป็นตัวข้อสะโพกเทียมครับผู้ป่วยนะครับได้รับการเซตผ่าตัดเตรียมเครื่องมือแล้วก็เข้าไปผ่าตัดตามปกติทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรครับในระหว่างผ่าตัดครับผู้ป่วยได้รับการระงับความรู้สึกโดยการบล็อกหลังครับผู้ป่วยตัดสินใจว่าจะขอไม่หลับครับจะขอตื่นในระหว่างที่ทำการผ่าตัดซึ่งเป็นไปได้ครับเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยผมและทีมจะทำการผ่าตัดชนิดนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงบวกลบครับก็คือไม่นานก็คือได้อยู่ในระหว่างที่ทำการผ่าตัดครับเราใช้วิธีการผ่าตัดโดยตัดกล้ามเนื้อน้อยแล้วเราก็ใส่ข้อสะโพกเทียมเข้าไปหลังจากที่เราใส่ข้อสะโพกเทียมเข้าไปครับผมตกใจมากครับผมและทีมเนี่ยถึงกับต้องหยุดการผ่าตัดเพราะว่าคนไข้ทำท่าเดิน
คนไข้ทำท่าเดิน
เหมือนกับยกขาขึ้นมาแล้วก็มีการขยับครับการขยับลักษณะนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับการขยับตอนเดินซึ่งมันเป็นไปได้ครับเพราะว่าเราผ่าตัดเนี่ยโดยการตัดกล้ามเนื้อเพียงเล็กน้อยกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะใช้งานได้เลยแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ผมก็เลยทักไปทางคุณหมอดมยาว่าเอ๊ะคุณหมอครับคนไข้เนี่ยเขาหลับแล้วเขาละเมอหรือเปล่าเขาละเมอแล้วเขาก็ทำท่าเดินหรือเปล่าคุณหมอดมยาก็แจ้งว่าคนไข้ยังตื่นอยู่นะคะคนไข้เขาแค่ลองขยับขาดูผมก็เลยถามว่าเอ้คุณหมอครับทำไมคนไข้ถึงขยับขาได้คุณหมอก็เลยตอบว่าอ๋อพอดีว่าคุณหมอเนี่ยใส่ยาระงับปวดบริเวณหลังพอดีมากๆครับเพื่อระงับปวดแต่ว่าไม่ได้ทำให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยเสียกำลังไปมากนักคนไข้ก็เลยพอขยับขาได้ครับคนไข้ก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีอยากลองดูว่าข้อสะโพกที่คุณหมอใส่เนี่ยมันใช้งานได้ไหมก็เลยลองขยับขาดูจริงๆแล้วนะครับการเกิดเคสลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นการเทสตำแหน่งของข้อสะโพกเทียมและการผ่าตัดที่ดีที่สุดครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าเราจะขยับสะโพกขึ้นลงซ้ายขวาหมุนไปทางไหนมันเป็นการขยับโดยแรงของหมอผ่าตัดครับ แต่ว่าถ้าเป็นการขยับของคนไข้อันนี้คือจริงที่สุดถูกที่สุดและเป็นสิ่งที่คนไข้จะนำไปใช้ต่อไปในอนาคตครับสรุปเคสนี้นะครับผู้ป่วยหญิงหกล้มมีข้อสะโพกหักนะครับการรักษานะครับลักษณะนี้คนไข้สามารถที่จะกลับมาเดินได้อย่างรวดเร็วครับประมาณ 1-2 วันเลยครับขึ้นกับความฟิตของคนไข้ก่อนที่จะมีการหกล้มด้วยเคสนี้ล้มผ่าตัดกลับไปเดิน เร็วที่สุดแค่นั้นเลยครับแต่ประเด็นก็คือว่าเคสนี้นะครับคนไข้สามารถที่จะขยับขาในระหว่างการผ่าตัดได้ก็เลยเป็นเคสที่คนไข้เหมือนฝึกเดินขยับเดินในห้องผ่าตัดไปแล้วนั่นเองครับผม